สวัสดีค่ะ ในวันหยุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปเที่ยว ที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมดูนะคะ ว่าใน ช่วงโควิดแบบนี้เราจะสามารถไป ดูแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจที่ไหนได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูพระธาตุเจดีย์วัดโพนชัยกันนะคะ ที่ตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มสัก ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันนะคะ หน้ามหาวิทยาลัย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดนี้ไปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเส้นทางที่ไปจากตรงนี้ก่อนจะไปถึงวัด มันมี ผ่านอะไรกันบ้าง แต่เราไม่ได้แวะนะคะ ไปกันค่ะ เราอยู่ที่แยกของ ตลาดหล่มสักนะคะ เราถึงตัวอำเภอหล่มสักแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกประมาณ เท่าที่ดูจากแผนที่ น่าจะอยู่ที่ประมาณหกกิโลนะคะ ไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวเราก็ถึง จากตัว แยกตลาดหล่มสักเข้าไปอีกประมาณหกกิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าวัดจะเป็นยังไง
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดโพนชัยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นหลังจากที่เข้ามาก็จะเจอที่เจดีย์พระนางสิงขรเทวีนะคะ สวยงามมากตั้งอยู่ตรงกลางวัดเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆถัดไปจะมีองค์พระพุทธรูปนะคะ ให้เราสักการะกราบไหว้ แล้วก็ด้านนู้นจะมีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นข้าวสารดำนะคะ หรือว่า Black Rice Fossil นะคะหรือว่าจะเป็นสามจุดที่เราสามารถ ชมนะคะสักการะแล้วก็ดูความงดงามของ อ่า ศิลปวัฒนธรรมนะคะเจดีย์ที่เก่าแก่ของที่นี่นะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า รอบๆแล้วมันมีความสวยงามอะไรยังไงบ้างนะคะ ค่ะวันนี้สิ่งที่เรามาดูกันก็จะเป็น เจดีย์พระนางสิงขรเทวี แล้วก็ข้าวสารดำ Black Rice Fossil เติม S ด้วย <laughs> ก็มีสองจุดให้เราได้เที่ยวชมดูกันนะคะสำหรับวันนี้ เนาะก็จะเป็น ศิลปวัฒนธรรม เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อย่างหนึ่งที่มีประวัติยาวนานเก่าแก่นะคะใครยังไม่เคยได้เห็นว่าเจดีย์ที่นี่เป็นลักษณะยังไง แล้วก็ ข้าวสารดำนะคะ Black Rice Fossil ตามประวัติที่บอกไว้เป็นยังไงก็มาลองมาเที่ยวชมกันได้นะคะ ตามเส้นทางที่ได้พามาเมื่อสักครู่นี้ นะคะ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะเป็นเท่านี้เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็จะได้พาไปเที่ยวชมอะไรที่เป็นศิลปวัฒนธรรมของ จังหวัดเพชรบูรณ์อีกนะคะ ซึ่งอาจจะมีโอกาสไปในอำเภออื่นๆ แล้วก็พบกันในครั้งต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ